ครับว่าปฏิวัติก็ทำอะไรไม่ได้เสแดงก็เลยฝึกเองตอนนี้ต้านทุกรูปแบบ
ก็เพราะว่านั้นก็เป็นเรื่องที่กองทัพบกจะต้องไปทบทวนว่าถ้าปล่อยให้เสแดงทำอย่างนั้น
ครับ
บ้านเมืองก็จะ เป็นอย่างไรอยู่ก็ต้องหาคำตอบ้เอง
แต่ตอนนี เสแดงกำลังมีกำลังพลที่เป็นกำลังประชาชนนี่มากกว่ากองทัพเสียแล้วนะครับนี่กองทัพนี่มีกำลัง200,000 เอง
มันไม่ใช่มันคือนั่นก็คือการประมาณการจริงๆเพราะว่าการไม่ใช้อำนาจมันทำนั้นเกิดจากนั้นขึ้นเพราะอยู่มีอำนาจแล้วอยู่ไม่ใช้อำนาจมันก็มีการปลุกระดมมันก็มองเห็นใช่ไหมเดี๋ยวนี้ ไอทีมันเจริญก้าวหน้าอินเทอร์เน็ตอะไร ไอ้แดง เสแดงไอ้ใช่ไหมของมันก็มีเว็บไซต์ของมันอะไร
ครับ
มันว่าไปมันก็ปลุกได้ ต้องมาถามว่าสิ่งนั้นถูกต้องไหม อยู่สามารถสกัดได้หรือเปล่าอยู่ปล่อยอย่างนี้ถ้าอยู่ปล่อยอย่างนี้แน่นอน อีกหน่อยเพราะ อยู่ไม่พูดอะไรอยู่ผมเป็นกลางผมไม่พูดอะไรเลย
แล้ว
แดงทำถูกหมดนะในการนี้ชาวบ้านทำถูกหมดมี อาจจะมีผมที่ทหารว่าเอ้ยมึงทำไม่ถูกนะอย่างนั้นใช่ไหม
แต่ผมว่าเสแดงเขากล้านะเขากล้าออกมาพูดเปิดเผยว่าจะมีการขู่ฆ่าศาลสารพัดไม่เคยมีทหารไทยในประวัติศาสตร์ที่
ก็ทหารมันปิดตาปิดหูและปิดปากไงเราคราวนี้รายการคุณดอนกำลังมาเปิดปาเปิดหูเปิดปากให้ทหาร
จ่าจานออกมากล้าพูด ครับ
ถ้าเขาได้ฟังได้ดูนะ
ครับ
อาจจะดีขึ้นนะผมว่าก็ถือว่ากองทัพอาจจะขอบคุณคุณดอนอาจจะเอาถ้วยมาให้ก็ได้
อาจจะดีขึ้นนะ เอ๊ะเขาจะเปิดใจกว้างนะ
เอาก็ไม่รู้
ระหว่างเอาถ้วยไม้กับกระทืบนี่คิดว่าท่านว่าน่าจะเป็นแบบไหนมากกว่านะครับ
ก็ดีไม่ดี ก็ต้องเลือกเอาแล้ว
เขาเลือกเอานะครับ
ใช่ไหม มันเป็นเรื่องใช่ไหมมันเป็นเรื่องสำคัญนี่ไม่ใช่พูดเล่น
ครับ
กับบ้านเมืองมันอยู่บนกติกาความสงบใช่ไหมอยู่ที่อยู่มามีอำนาจปกครองบ้านเมืองแล้วอยู่ไม่รู้กติกาไม่สามารถที่บริหารกติกาได้ สิ่งที่บริหารสิ่งที่อยู่ในมือได้มันก็จบอยู่มีกองทัพ
ครับ
ซึ่งทำอะไรก็ได้จะยึดอำนาจก็ได้จะเปลี่ยนแปลงประเทศอะไรก็ได้
ครับ เมื่อก่อนทหารนี่ปฏิญาณตนชาติ
เหมือนกับ แต่
เกียรติ
วินัย
วินัยกล้าหาญ ปัจจุบันนี้ควรต้องเติมขึ้นมาอีกอย่างไหมครับเพราะว่าอาจจะล้าสมัยไปก็ได้
อะไรมีคุณดอก
ชาติเกียรติวินัยกล้าหาญ เงินสด
ก็นั่นแหละนั่นที่คุณดอนพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งสะท้อนของคุณดอนก็ใช่ไหมเป็นสื่อคุณดอนก็ไปคุยกับประชาชนสิ่งที่คุณดอนพูดคือผู้แทนประชาชนว่าเฮ้ย
ครับ
อยู่ตกอยู่ใต้เงินหรือเปล่าวะ
ครับ
นั่นคือคำถามในผมว่านะใช่ไหมไอ้ทหารทั้งหลายเนี่ยที่ขุนทหารทั้งหลายนี่อยู่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลเงินหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ ครับ
ที่อยู่ว่าเนี่ยให้ผมวิเคราะห์มันก็เป็นอย่างนั้นทีนี้ถ้าอยู่ไม่เป็นอย่างนั้นอยู่ก็ต้องทำอะไรบางอย่างให้คนเขาเห็นให้คนเขา
ครับ อ๋อ
respect ให้นับถือเห็นทหารแล้วโค้งเลย ครับ เชิญครับ
เงินซื้อผม
น้ำหน้าผมเลยครับเงินซื้อผมไม่ได้อะไรเนี่ยมันต้องอย่างนั้นคุณดอน
เงินซื้อผมไม่ได้หรอก แต่ขอร้องได้
ใช่ไหม
โอเคครับ
ก็เรื่องก็เป็นเรื่องที่ มีเป็นเรื่องของชาติบ้านเมืองนะ
นี่คือรายการทหารของแผ่นดินนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์บางกอกนิวเทเลวิชัน TTV 3นะครับเราพบกันที่นี่เวลาเดิมพักสักครู่หนึ่ง สู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับทหารของแผ่นดิน
ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่
มันทำให้เลือดคล้ายๆว่าเลือดเนี่ยมันหมุนเวียนมันกระตุ้น
มันเป็นพลังอะไรอย่างหนึ่งที่มาจากภูเขาไฟ
มันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆพิสูจน์กันมาแล้ว
หลายสิบประเทศ
เมื่อนำมาห้อยมันก็เข้าไปปรับน้ำในร่างกายปรับเลือดอะไรต่ออะไร
สากลเรียกว่า Fusion Essence Quantum Pendant
ครับ
น่าจะไม่เก
ให้ทั้ง กำลังใจ แล้วก็ให้พลังงานกับตัวเรา
ก็แข็งแรงขึ้นเช้าไม่มีใจสั่นไม่มีอะไรกระโดดปุ๊บเรียบร้อย
ช้ำหมดเลยในตัวผมจะช้ำหมดตัว พอมาห้อยเคยก็
ดีขึ้น
ไม่มีเลย
คือถ้าได้แขวนเนี่ยผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มช่วยเพิ่มพลังให้เรา
ผมก็เอา เหรียญเนี่ยให้แม่แล้วเดี๋ยวนี้เดินรอบบ้านอยู่เนี่ย
เหมือนผมไม่ป่วยเลย
ใครมาเยี่ยมบอกว่า นี่เหรอคนป่วย
ก็เอาเหรียญเนี่ยมาห้อยคอพี่ครึ่งชั่วโมง พี่ลุกขึ้นได้
อยู่ในห้อง ICU พี่เขา ขยับตัวได้แล้วนะแล้วก็ลืมตา
กล้าคุยว่า เพราะว่า เห็นกับตาไง
เห็นกับตา
หลานเราเองไง
ครับ
พอใส่เหรียญนี้ก็จะมีพลังที่จะต้านแล้วก็มีพลังยืดหยุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้
มันช่วยพี่ได้เยอะมันไม่ปวด
ก่อนนี้ร้องไปเพลงสองเพลงแล้วเสียงจะหาย
ครับ
ไม่มีพลังแต่ว่าตอนนี้มีพลัง
เหรียญพลังสุภมงคลค่ะหรือว่า Fusion Excel Quantum
แล้วสิ่งอันนี้เนี่ยเราได้มาจากแผ่นดิน ของดีๆแผ่นดินในโลกนี้มีครับ ที่จะช่วยสร้างพลัง ให้กับเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือประชาชนคนจนในประเทศของเราได้
อันนี้ที่ผมสวมใส่นะครับนี่ผมสวมใส่มา ปีกว่าแล้วนะครับ
แล้วมันดีกับการเกษตรยังไงล่ะครับ
พลังนี้เป็นพลังที่มาจากธรรมชาตินะครับ สามารถ ส่งถ่ายพลังนะครับจากมนุษย์สู่มนุษย์หรือจากมนุษย์สู่พืชได้เราเรียก เหรียญนี้ว่าเหรียญพลังสุภมงคลหรือว่า Quantum Pendant จาก Fusion Excel
อย่าตื่นเต้นหรือรีบด่วนตัดสินใจซื้อเหรียญพลังใดๆที่แอบอ้างพลังสกาล่าเพราะมีเหรียญพลังปลอมพลังไม่แท้เหรียญเลียนแบบซึ่งประดิษฐ์ขึ้นมาจากห้องทดลองตามหลักวิทยาศาสตร์อาจทำให้ท่านสับสนเพราะเป็นพลังประจุบวกลบ ion energy ที่ไม่ใช่พลังธรรมชาติแท้ๆ เหรียญพลังสุภมงคลคือต้นฉบับเหรียญพลังธรรมชาติของแท้เหรียญพลังธรรมชาติต้นฉบับของแท้ มีข้อพิจารณาเบื้องต้นคือ ของแท้จะต้องมีบัตรรับรองมาตรฐานที่ชัดเจนน่าเชื่อถือตามตัวอย่าง มี e-business package คือระบบ IT System ที่สามารถเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ของ fusionexcel.com ได้ทั่วโลก เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ หรือกลุ่มบุคคลที่แอบอ้างโดยไม่สุจริต โปรดติดต่อสอบถามหรือร่วมรับชมการสาธิตการใช้เหรียญพลังธรรมชาติได้ที่ 02 370 3270 02 370 3270 พลังสุภมงคล Fusion Excel Quantum Pendant คือหนึ่งในผู้ร่วมสร้างสรรค์โครงการ Hope for Children เพื่อเด็กยากไร้ในประเทศไทย และเด็กยากไร้ทั่วโลก Fusion Excel Quantum Pendant is original bioenergy winner of 4th Asia Pacific Super Excellent Brand Award สนับสนุนโดยบริษัท Great Honor International จำกัด Fusion Excel Thailand Country Licensee
ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ใน
ครับท่านผู้ชมครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการทหารของแผ่นดิน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ บางกอกนิวส์เทเลวิชันหรือว่า BKN TV หรือไทยทีวี 3 นะครับ ก็ขอบคุณที่ท่านติดตามรับชมอย่างต่อเนื่อง ทหารของแผ่นดินเราจะเข้าข้อสรุปที่เราพูดกันมาทั้งหมดตั้งแต่ตอนต้น ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์มีการกล่าวถึงกัน ก็ไม่ได้มีใครนำเรื่องนี้มาเสนอนำมาถกมาวิพากษ์วิจารณ์กัน สิ่งที่ท่านอดีตแม่ทัพภาคที่ 4 คือท่านพลเอกกิตติรัตนฉายา ได้หยิบยกแต่ละประเด็นขึ้นมาพูดคุยกัน บางครั้งก็ดูเหมือนกับเป็นเรื่องตลก ดูเหมือนกับเป็นเรื่องสนุก แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติ เป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนจะต้องเอาใจใส่ และเป็นเรื่องที่ทหารไทยทุกคนจะต้องมีจิตสำนึกที่ดี และจะต้องเกิดความตระหนักว่า คุณเป็นใคร แล้วคุณเป็นทหารของใคร แล้วคุณทำอะไรอยู่ ตรงนี้อยากจะให้ท่านพลเอกกิติช่วยสรุป บริบททั้งหมดที่กล่าวมา สักครั้งหนึ่งเชิญเลยครับ
ครับคุณดอนขอบคุณมากคุณดอน คือสิ่งที่เรากำลังพูดคุณดอนพูดตั้งแต่ต้นนะเราพูดถึงจิตสำนึกของทหาร ผมจะมาสรุปว่าทหารแผ่นดินควรจะมีลักษณะอย่างไรเพื่อให้
ครับ ให้ประชาชนแยกออก
ประชาชนได้รู้ได้แยกออกว่าทหารแผ่นดินเนี่ย
แยกออกว่าอะไรของแท้
อ๋อเนี่ย ทหารแผ่นดินนี่ทหารเสแดงอะไรเนี่ยนะ
ทหารของแผ่นดินคือทหารของพระราชาทหารแผ่นดินใหม่คือทหารของประธานาธิบดี
เนี่ยที่คุณดอนพูดผมจะสรุป คือ ทหารของแผ่นดินคือ ทหารต้องรู้จักหน้าที่ทหารต้องมีหน้าที่ดูแลป้องกันประเทศ ดูแลคุ้มครอง สี่เสาหลักของประเทศซึ่งประกอบด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ตามคำขวัญของทหารที่มีไว้ในกองทัพบกหน้ากองทัพหน้าบก.พล หน้า สถานที่สำคัญของทหารทั้งหมดนะครับ ภายใต้คำปฏิญาณนะพยานนั้นนี้เป็นคำปฏิญาณซึ่งต้องยึดถือว่าเป็นคำปฏิญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในคำพยานในหลายเรื่อง เรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่ บางคำพยานได้ปยานต่อหน้าพระมหากษัตริย์ด้วยต่อหน้าประชาชน ต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลอะไรเพราะนั้น เป็นเรื่องที่ทหารจะต้องเคร่งครัดต้องยึดถือนะ ตัวทหารนี่ต้องทำตัวเป็นหลัก ไม่ใช่เป็นกลางนะทหารต้องเป็นหลักหลักชัยของประเทศเป็นหลักของประเทศเป็นเสาหลักของประเทศไม่ใช่เป็นกลาง คำว่าเป็นกลางคือการเอาตัวรอด wait and see เพื่อรอหาผลประโยชน์หรืออะไรก็ตาม เป็นหลักในเรื่องอะไรในการชี้ผิดชี้ถูก ให้ประชาชนเขารู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ผิดด้วย สิ่งเหล่านี้ถูก สิ่งเหล่านี้ควรทำสิ่งเหล่านี้ไม่ควรทำโดยเพราะว่าเราต้องกล้าพูด ต้องกล้าพูดในเรื่องความผิดความถูกไม่ใช่ว่า ไม่ขอออกความเห็นอะไรนี่ออกความเห็นได้ ถ้าออกความเห็นธรรมชาติดีขึ้นชาติเจริญขึ้น ธรรมชาติมั่นคงขึ้นหรือทำให้เกิดความสามัคคีในชาติก็ออกไปไม่ใช่ว่า คำนี้เป็นคำพูดของพรรคนั้น มีการโต้เถียงกันเรื่องนี้ทหารต้องกล้าเลยว่าเอ้ยเรื่องความถูกต้องนี้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อยู่ตรงนั้นและไม่ใช่อยู่ตรงนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ นอกจากเป็นกลางแล้วต้องรู้ว่าทหารนี่ต้อง โดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาขุนทหารทั้งหลายต้องรู้จักแยกแยะว่าสีดำกับสีขาวมันต่างกันไงวะ แยกออกความดีความชั่ว ความถูกต้องกับ ความไม่ถูกต้องธรรมะกับอธรรมต้องรู้นะเมื่อเป็น เพราะนั้นแล้วก็ต้องใช้สติปัญญาที่พิจารณาอย่าง กล้าหาญ และมีการกล้าที่ออกมาพูด นะ หน้าที่ของขุนทหารต้องยืนอยู่บนความถูกต้องเอาความถูกต้องเป็นหลัก ไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของนักการเมืองอำนาจเงินของนักการเมืองที่เรากำลังวิจารณ์กันอยู่หรือไม่ยืนคล่อมเส้นนะถ้าถูกก็คือถูกผิดก็เป็นถูกไม่ใช่ว่ากูยืนคล่อมเส้นว่าแล้วแต่ ไอ้สื่อก็ว่าไงวะไอ้กระแสสังคมว่าไงว่ากูก็ว่าตามนั้นไม่ใช่งั้น แล้วต้อง เป็นทหารของพระราชาและพระราชินีซึ่งทหารพระราชาและพระราชินี ก็มีกฎมีเกณฑ์อยู่แล้วว่าควรทำตัวยังไงไม่ใช่ ทหารของประธานาธิบดีอย่างที่คุณดอนว่านะครับ คุณทหารและคุณทหารทั้งหลายผู้ใหญ่ในกองทัพนี้ต้องย้ำผมอยากย้ำว่าคุณต้องเป็นทหารพระราชาและพระราชินีไม่ใช่เป็นทหารประชาชนด้วยไม่ใช่เป็นทหารของนักการเมืองติดตามนักการเมือง ปกป้องนักการเมือง ร่วมกับนักการเมืองเพื่อทำอะไรบางสิ่งอย่างซึ่งทำให้ประเทศ ชาติเดือดร้อน และไม่มั่นคง เพราะนั้นแล้วทหารต้องเป็นทหารของชาติศาสน์กษัตริย์อันนี้ ไม่ใช่ทหารของนักการเมืองอันนี้ผมอยากจะย้ำเราถ้าทหารคุณสมบัติของทหารมีอย่างนี้แล้วก็ ทหารก็จะเป็นทหารของชาติตามแนวทางที่ว่าเรากำลังพูดถึงในเรื่องนี้นะครับคือขอย้ำว่า ขุนทหารทั้งหลายหรือผู้บัญชาการทหารทั้งหลายต้องเปิดหูเปิดตาและกล้าเปิดปากที่จะพูดถึงความถูกต้องพูดถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก แล้วท่านต้องสำนึกว่าท่านคือผู้ถืออำนาจรัฐ ถ้าอะไรที่ทำให้บ้านเมืองชิบหายล่มจมแล้วท่านจะต้องไม่ยอมท่านต้องกล้าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ได้ยุให้ปฏิวัติแต่มันทำได้หลายอย่างท่านไปศึกษา อย่างเติร์กของตุรกีของสเปน ของโปรตุเกสได้ว่าเขาทำไงแล้วเขาสามารถแก้ปัญหาบ้านเมืองได้นะครับคุณดอน
ครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของทหารที่เรากล่าวถึงมาจนถึงเวลานี้ เป็นการวิเคราะห์โดยทหารที่มียศเป็นถึงพลเอกเป็นทหารที่สังคมรู้จักแล้วก็เป็นทหารที่ เราสามารถเคลียร์ต่อตัวเองได้ว่าเราไม่ใช่เป็นทหารของฝ่ายใดแต่เป็นทหารของพระราชา พี่น้องประชาชน ถ้าหากว่าไม่มีทหารคนไทยทุกคนก็ถือว่าตัวเองนั้นก็เป็นทหาร แต่ทหารก็มาจากชาวบ้านทหารก็เป็นลูกของประชาชน เป็นหลานของประชาชน ขึ้นชื่อว่าทหารนั้นคนก็เข้าใจว่าเป็นผู้ที่ไม่สร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมือง ขึ้นชื่อว่าทหารนั้นก็คือเป็นผู้ที่เป็นที่พึ่งหวังของประชาชน ที่ขณะที่ประชาชนอยู่ในสภาวะที่เกิดความหวาดผวา เกิดความรู้สึกว่าประชาชนต้องการความปลอดภัย นี่คือความรู้สึก ของคำว่าทหารประชาชนมีความคาดหวังกับทหารประชาชนยังมี อุดมคติที่ดีประชาชนยังมีความจดจำความทรงจำที่ดีว่าทหารเป็นที่พึ่งของเขาได้ แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นข่าวที่ผ่านมาตลอดนั้น ทหาร กลายเป็นทหารของประชาชน ในความรู้สึกที่ดีๆอยู่เหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เป็นทหารของแผ่นดิน ที่กลายเป็นทหารแผ่นดินเก่ากับแผ่นดินใหม่ เป็นอย่างไร แผ่นดินเก่าก็คือทหารที่เอาสถาบันอันสำคัญ ทหารของแผ่นดินใหม่ก็คือทหารที่รอเป็นทหารของประธานาธิบดี ทหารทุกวันนี้คิดอย่างไร ควรที่จะมีจิตสำนึกอย่างไร ควรจะเป็นทหารต่ออีกต่อไปไหม ทหารควรจะกำหนดบทบาทอย่างไร ควรแก้ไขสถานการณ์ความขัดแย้ง แล้วก็ควรที่จะ เสนอภาพลักษณ์ที่ให้ประชาชนมั่นใจ ว่ายังคงเป็นทหารของแผ่นดินเก่าอยู่หรือ เรื่องนี้อยากที่จะให้ท่านพลเอกกิตติรัตนฉายาอดีตแม่ทัพภาค 4ช่วยสรุปหน่อยครับ
ครับ เนื่องจาก รายการนี้ก็มีชื่อก็บอกชัดเจนแล้วว่าเรื่องหัวคือทหารของแผ่นดินใช่ไหม
ครับ
ผมก็จะสรุปว่า ทหารของแผ่นดินควรมีลักษณะอย่างไร
ครับ
นะ เพราะนั้นทหารของแผ่นดิน มีหน้าที่ดูแลป้องกัน คุ้มครองสี่เสาหลักของประเทศ สี่เสาหลักของประเทศซึ่งประกอบด้วยชาติศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชน ภายใต้คำปฏิญาณทั้งหลาย คำปฏิญาณอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ได้ กระทำต่อหน้าพระพักตร์พระมหากษัตริย์ต่อหน้าประชาชนต่อหน้าธงชัย ทหารของแผ่นดินต้องยึดถือปฏิบัติ ตามคำปฏิญาณ ทุกคำทุกถ้อยทุกคำ ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและเข้มงวดนะเป็นประการแรกของลักษณะคุณสมบัติของทหารของแผ่นดิน ทหารของแผ่นดินจะต้องทำตัวเป็นหลัก ไม่ใช่เป็นกลาง เป็นหลักในการชี้ผิดชี้ถูก ในเรื่องของความถูกความผิด สีดำสีขาว ธรรมะอธรรม ความดีความชั่ว โดยใช้สติใช้ปัญญา ความรู้เป็นข้อพิจารณา ต้องกล้าแสดงออกโดยการพูดการเขียน ในสถานการณ์อย่างนี้ในสถานการณ์อย่างนี้คือ ทางท่าน